สวัสดีครับอ้วน Channel ตอนนี้อยู่วัดบ้านสะพลูมาเบิ่งประตูครับ เพิ่นเฮ็ดซุ้มประตู เทปูนว่านนี่ โอ้เพิ่นเท แน่นอนแน่นอนครับ มื้อนี้มาแกะแบบ แกะแบบก็สิเทต่อกันขึ้นไป นี่ครับ แบบ แบบเก่า รุ่นเก่า แสดงว่าประสบการณ์งานโชกโชน เทพื้นตั้งเสาเรียบร้อย เทคานตัวเดียวครับ ใส่เทคานตัวเดียว <coughs> เทอันพื้นนี่บ่หนาปานใด เทเรียบออกนะอาจ นี่ บ่หนาปานใด ลึกลงไปประมาณเมตร เมตรกว่า เมตรหนึ่งนี่ล่ะ ความลึก แล้วเพิ่นก็ลงเสาเข็มสี่ต้นครับ เสาเข็มไปละสี่ต้น นี่แบบ แต่ว่าเพิ่นบ่มีภาพไว้เห็น คือสิสุดยอด สุดยอด อันนี้เป็นรั้ว ออกมาเฮ็ด ยกขึ้นหนีเสาไฟครับ เป็น หนีไฟ ไฟแรงสูงอยู่เทิงหัว ต้องย้ายออกมา แต่ก่อนมันตรงเสาไฟพอดี บ่สามารถที่ขึ้นได้ จะเข้ามา รั้วนี่ให้แล้วตรงนี้ รั้วก็สิ รอนี่ใหม่ <coughs> เหล็กหกหุ่นครับ ใหญ่สุดแล้วที่นี่ ครับผม ประตูวัดสวยงาม คนใจบุญหลาย ซอยกัน กฐินได้ล้านกว่า ใจบุญเยอะ ใจบุญมากๆ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ขอจบ ขอลงแค่นี้อ้วนชาแนลครับผม นี่ รูปเหมือนคุณพ่อใหญ่ อ๋อ ประตูไอ้ มีรายชื่อ คนมีเงินคนรวยเพิ่น ครับผม